MU ORIGIN 3 นะฮะ มันจะต่างจาก2ภาคแรกยังไง 2ภาคแรก จำไม่ค่อยได้ว่าเป็นยังไงนะ อาจจะต่างกันที่กราฟิกหรือเปล่า นักเวท นักดาบ นักธนู เล่นนักดาบดีกว่า ก็มีหลายคลาสเหรอ มี2สายด้วยเหรอ ไม่ต้องห้ามจอมขมังเวท มันมีอยู่แล้วว่าธนูศักดิ์สิทธิ์ผู้ทวี อัศวินนักสู้แล้วกันไป ก็เกมMMORPG ทั่วไปนะฮะ รับทั้งหมด ลบที่อ่านแล้ว โอเค ภาพมันดีขึ้น คิดว่านะ ไม่มีสคริปต์หรอ ใช่ ภาพมันดีขึ้นจริงๆนะ แต่ก็ไม่ได้เทียบระดับพวก ส่งไป ก็ยังมีเกมอื่นที่กราฟิกดีกว่านี้นะฮะ แค่มันดีกว่าภาค2หน่อย โอเค ใส่ มีหมวกด้วย ยังไม่ทำอะไรเลย แค่วิ่งอย่างเดียวเวลเท่าไหร่เนี่ย ดูเวลตรงไหนวะ เอฟเฟกต์ปัจจุบัน อ๋อ มีให้ดูด้วยว่ะ อันนี้ธรรมดา อันนี้บวกขึ้นมาหน่อยหรือเปล่า อันนี้แบบบวก7บวก9 11 13 15 อ๋อ ยิ่งบวกเยอะมันก็ วิบวับวิบวับอย่างนี้เหรอ ยังไม่ได้ออกไปตีมอนเลยเนี่ย level up อีกแล้ว เอาวิ่งเร็วขึ้นทุยเร็วขึ้นเฉย skip ไปเริ่ม ตี ไม่มี auto เหรอ อ่ะ อัตโนมัติ ต้องเวล16แล้วนี่เวลเท่าไหร่วะเนี่ย อ๋อ เวล8เหรอ อยู่ดีๆก็วิ่งเร็ว 9แล้วฮะ ดู skill ไม่ทันกระตุก โอเค
And you look like an adventurer. The walks have eaten most of the ores. We'll need to move fast. Look, over there!
เรียนรู้ อัปเกรดทั้งหมด มันเป็นยังไง skill ต่อเนื่องกันเหรอ อ๋อ หมุน ยังไงต่อ อ๋อ ใส่ให้เลย โอ้ หมุนได้ เอาเรื่อง เกมมันก็เพลินดีเว้ย โอเค 11 แล้ว ยัง auto ไม่ได้นะฮะ ต้องเวล16ถอยหลังฟันก็ได้ว่ะ ภาพดีกว่า2ภาพแรกนะฮะ
Golden Flame Dragon?
ปับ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 
It only exists in ancient scrolls.
มา เฮ้ยหลบหลบไม่มีกิ้งหลบอ่ะ
Suddenly appeared.
Urgent news!
โอ้ไปกดเปิดกระเป๋า
The monsters! They're rampaging!
น่าจะมีปุ่มใส่อัตโนมัติให้เนาะ
Must!
เลือดเหลือ2หลอดเหรอ ถอยไหลทุยถอยหลังฟัน ตายซะ เรียบร้อยไหม แล้วของเก็บยังไงอ่ะอ๋อ โอเค เก็บออโต้ เมื่อจะเก็บเสร็จ ขวานเดี๋ยวดูดิพอบวกแล้วเป็นไง อ๋อ จะวิบวับวิบวับ
That was the golden flame. Oh, right. There was someone calling for help just now. Come with me.
You're from the... Retreating will put those civilians in danger.
อ้าวออโต้ได้แล้วว่ะ
No matter who it is, help us repel those crazed monsters!
ก็ออโต้อยู่ไม่ใช่เหรอวะ เล่นง่ายดีนะฮะ
Finally arrived.
เวลก็ขึ้นไวดี
Thank you for the help, friend.
ภาพก็ดีขึ้น
Please help me.
แล้วก็
And others are up ahead.
เกมมิวมันต้องมีปีกใช่ไหมแต่ว่า ผมก็ไม่รู้ว่าต้องเวลเท่าไหนถึงจะมีปีก
Look, those are the bullfighters. Be careful now.
พอออโต้ได้ก็ สบายแล้วฮะทีนี้ แล้ว เล่นไปนานๆก็ เหมือนเกมทั่วไปฮะเดี๋ยวก็เบื่อ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เข้ามาลองดูเฉยๆว่ากราฟิกเป็นไงนะฮะ ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันเกมต่อไป
Oh, it's you.